สวัสดีแฟนเพจนะครับมาเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้มาเจอกันวันอาทิตย์ที่ เก้า กรกฎาคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับก็ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดนะครับก็ แฟนมวยเริ่มเข้าได้นิดหน่อยนะครับ <coughs> คู่ที่หนึ่งนะครับอภิเดชน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดครับวันนี้ก็เจอกับเจ้าเด่นณรงค์ส.เจริญเดชมวยไทยนะครับก็ราคาเรทเนี่ยอยู่ที่เจ้าอภิเดชต่อห้าสี่นะครับ อภิเดชต่อห้าสี่ก็ชกร้อยสิบแปดนะครับอภิเดชมวยจากกรุงเทพนะครับ <coughs> ซ้อมอยู่กับทีมงานเกียรติเพชรนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดเลยก็ประเภทแข้งซ้ายดีเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับบู๊ดุดันนะครับบรรยากาศสิ่งแวดล้อมเนี่ยดูดีกว่าผลงานมีชนะเพชรดำนะครับและก็แพ้น็อกยกที่สี่เจ้าก้องสุรินทร์ขณะที่คู่ชกนะครับเด่นณรงค์นะครับก็มวยจากเพชรบุรีนะครับเป็นประเภทมวยจังหวะฝีมือนะครับ <coughs> หมัดหนักเข่าแหลมนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าเพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ชนะน็อกยกที่สองเจ้าเจ้าฉลามนะครับคู่นี้ยังชอบไปที่อภิเดชนะครับอย่างที่บอกนะบรรยากาศหน้าเสือซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดดูดีกว่านะครับส่วนคู่ที่สองครับไข่มุกขาวจักรวุฒินะครับเจอกับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะครับคู่นี้ราคาเรทอยู่ที่ ไข่มุกขาวต่อแพงเลยนะครับต่อประมาณห้าสองเลยไข่มุกขาวมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับลดไป หนึ่งจุดสี่ คู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับมวยจากนครศรีนะครับซ้อมเพชรสี่หมื่น <coughs> อยู่กับทีมงานพี่วิทยานะครับก็เป็นมวยขวานะครับก็ยี่ห้อเข่าในอยู่แล้วครับผลงานก็มีชนะคะแนนเจ้าแดนกาหลงนะครับชนะเจ้าเสาแล้วก็ชนะน็อกยกที่สองคาร์ลอสนะครับสามไฟหลังเนี่ยชนะรวดเลยขณะที่คู่ชกนะครับแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันนะครับก็มาแทนเจ้าเทพนาคานะครับเหตุผลที่ราคาเป็นต่อแพงเพราะว่าเจ้าแก้วฟ้าน้อยนี่มาแทนนะครับก็ แก้วฟ้าน้อยเนี่ย <coughs> ก็ มาแทนเจ้า เทพนาคานะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมเกียรติชัชนันนะครับ <coughs> ประเภทสูงยาวเข่าแหลมนะครับผลงานก็มีชนะนิเชานะครับชนะยอดอาชาในแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่สามเจ้าปังปอนผลงานถือว่าสดนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือมาแทนกระทันหันนะครับการเตรียมตัวฟิตซ้อมเป็นรองแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ชอบไปที่ไข่มุกขาวนะครับรอราคาตื้นๆค่อยหาจังหวะเข้าแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่สามครับคู่นี้คู่นรกแตกอีกหนึ่งคู่เลยก่อเต่าเพชรสมนึกครับเจอกับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างครับสายบวกเจอกับสายบวกครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับก่อเต่ามวยจากร้อยเอ็ดนะครับซ้อมเพชรสำนึกนะครับประเภทเตี้ยสั้นนะครับเดินหน้าท้าชนเข่าในดีบูดุดันนะครับ <coughs> คู่นี้เคยเจอกันมาก่อเต่าเคยแพ้มาผลงานก่อเต่านะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มีชนะ น็อกยกที่สามเจ้าอำนาจเดชนะครับ แพ้ขุนศึกนะครับรายการวันแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่สามลุงลาวีขณะที่ไม้สังคำเนี่ยมวยรุ่นพี่นะครับจากแม่ฮ่องสอน ก็ประเภทมวยขวานะครับหมัดหนักต่อยแรงบู๊ดุดันครับโอ้คู่นี้เอาจริงๆมีโอกาสนับน็อกกันนะครับไฟล่าสุดของไม้สังคำนี้ก็ชนะเจ้าดิโอนาท่านะครับรายการวันก่อนหน้านี้ก็แพ้เพชรสยามแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่หนึ่งจอมโหดรายการวันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเกาะเต่านะครับชอบไปที่ความสดความหนุ่มกว่าแต่ว่าก็อย่าไปทะลึ่งบวกแล้วกันคู่นี้สนุกครับชอบไปที่เกาะเต่านะครับส่วนคู่เอกครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวทช่องเจ็ดสีนะครับที่ว่างนะครับหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์โฟกัสแอสสันปะตองนะครับหรือว่ารักชาติวันนี้ก็เจอกับเจ้าเพชรหกเก้าสุราษฎร์นะครับราคา rate อยู่ที่โฟกัสห้าสี่นะครับ โฟกัสเนี่ยก็มวยเชียงใหม่นะครับลูกชายของฐานเอกชุมแพทัวร์นะครับ <coughs> เจอกันมาสามครั้งนะครับก็แพ้สองชนะหนึ่งก็เป็นมวยซ้ายฝีมือดีนะครับสำหรับเจ้าโฟกัสเนี่ยเตะซ้ายต่อยซ้ายผลงานมีชนะพันศักดิ์แพ้ป้อมเพชรและก็ชนะเพชรขณะที่เพชรนะครับก็ <coughs> มวยจากนครศรีนะครับประเภทมวยเข่าบู๊แหลกเลยครับตัวนี้ผลงานมีชนะเพชรมรกตนะครับแพ้เพชรโฟกัสและก็ไปชนะพันศักดิ์คู่นี้ยังชอบไปที่เพชรโฟกัสนะครับชอบจังหวะฝีมือนะครับวันนี้เดิมพันสูงนะครับมีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันด้วยชอบไปที่โฟกัสแอสสันป่าตองครับ มาต่ออีกหนึ่งรายการนะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรนะครับทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับก็มาตอน หกโมงสิบห้า นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับใจแอนแก่นนรสิงห์ครับวันนี้เจอกับหนึ่งสยามเพชรจินดานะครับคู่นี้ราคา rate อยู่ที่ใจแอนต่อสิบเก้านะครับใจแอนมวยจากโคราชนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือดีนะครับวงในก็มีลูกขวางหน้า มา หนึ่งร้อยหกจุดหก นะครับลดไป หนึ่งจุดหก นะครับคู่นี้ชกกันหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับผลงานใจแอนก็มีแพ้แสนเก่งเล็กนะครับชนะกัปตันและก็ไปแพ้เจ้าโชคชัยชาญสามไฟหลังแพ้สองชนะหนึ่งขณะที่หนึ่งสยามนะครับคู่ชกเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสองจุดสอง นะครับขาดไป สองจุดแปด เท่ากับว่าต่อน้ำหนักให้ใจแอนสองปอนด์กว่าๆเลยนะเกือบสามปอนด์เพราะว่าแกมาแทนเจ้าเจาะเหล็กนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าอาชีพเลยนะครับผลงานมีแพ้คนดงครับแพ้ประกายเพชรและก็ไปชนะกำไลหยก ก็สามไฟหลังเนี่ยแพ้สองชนะหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัญหาหนึ่งสยามวันนี้มาแทนนะครับคู่นี้ชอบมวยในรายการนะครับชอบไปที่ใจแอนนะครับได้น้ำหนักด้วยส่วนคู่ที่สองครับสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับวันนี้เจอกับเพชรบัวขาวสิทธินายกเสรีนะครับ สิทธิชัยต่อเสียดแปดนะครับสิทธิชัยต่อเสียดแปด ก็สิทธิชัยเนี่ยมวยจากจังหวัดตรังนะครับ เมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยสามสิบจุดสี่ ลดไป สี่จุดสี่ โอ้ชกกันหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับลดไปสี่ปอนด์กว่าแต่ว่าผลงานดีเหลือเกินนะครับมีชนะกลางปีน้อยชนะสิริโชคแล้วก็ไปชนะน็อกยกที่สอง บี เอ็ม ขณะที่เพชรบัวขาวนะครับ มาแทนเจ้าจักรชัยนะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับเมื่อเช้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสาม อันนี้ก็ลดเยอะไม่แพ้กันลดไป สามจุดเก้า มวยจากบุรีรัมย์นะครับผลงานมีแพ้แมมมอสชนะแมมมอสและก็แพ้แดงกาหลงนะครับคู่นี้ชอบไปที่สิทธิชัยนะครับลดเยอะทั้งคู่ถ้าราคาเป็นต่อออกตัวบางทุนไว้หน่อยแล้วกันนะครับส่วนคู่ที่สามนะครับปีใหม่มรัตนบัณฑิตนะครับหรือว่าปอกอบเกื้อวันนี้เจอกับเจ้าแจ็คตีเจริญเมืองมวยไทยนะครับราคาอยู่ที่ใครต่อสิบเก้ารองนะครับใครต่อสิบเก้ารอง ก็ไปดูเจ้าปีใหม่นะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกยกที่หนึ่งโมฮัมเหม็ดนะครับแล้วก็ไปแพ้น็อกยกที่สามเจ้าธนูเงินนะครับคู่นี้ชกเวทใหญ่เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับ ขณะที่แจ็คนะครับแจ็คตีเจริญเมืองมวยไทยนะครับหรือว่าเจ้าแจ็คอภิชาติมวยไทยยิมนะครับก็ มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมแจ็คมวยไทยยิมนะครับอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับก็เป็นประเภทมวยเข่าในล้วนๆเลยปล้ำตีแข็งแรงผลงานมีชนะน็อกยกที่หนึ่งม้า ม้าแดงเหล็กนะครับแพ้เพื่อไทยสองครั้งเลยนี่คือผลงานของเจ้าแจ็คนะครับราคาเบียดเลยนะครับใครต่อสิบเก้าหลองคู่นี้ออกไปที่แจ็คนะครับแจ็คอภิชาติมวยไทยหรือว่าตีเจริญ ตีเจริญเมืองนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ วันนี้วันนี้เจอกับเพชรกล้าอินโฟสไตล์นะครับหรือว่าเจ้าหยกเงินเด็ดเพชรสีทองนะครับราคาอยู่ที่เสมอเพชรกล้านะครับเจ้าเพชรมงคลนี่มาแทนเก้าล้านนะครับมวยจากลำพูนนะครับซ้อมบุรณามวยไทยนะครับดีกรีแชมป์หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เวทีราชดำเนินนะครับก็เป็นมวยขวาบู๊แหลกเลยครับ ผลงานมีแพ้นักชกญี่ปุ่นนะครับก่อนหน้านี้ก็แพ้ทองพูนน็อกแพ้น็อกยกที่หนึ่งทองพูนรายการวันและก็ไปแพ้น็อกยกที่หนึ่งสิงห์ดำช่วงหลังนี่โดนไม่ค่อยได้เลยสำหรับเจ้าเพชรมงคลขณะที่คู่ชกนะครับเพชรกล้าอินโฟสไตล์นะครับหรือว่าหยกเงินก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในดีนะครับผลงานมีแพ้เก้าล้านนะครับชนะจอร์จและก็ไปชนะภูผานะครับคู่นี้ราคาอยู่ที่เสมอเพชรกล้าคู่นี้ชอบไปที่เพชรกล้านะครับอย่างที่บอกไปช่วงหลังเนี่ยเพชรมงคลร่างกายไม่ค่อยดีเลยแล้วก็วันนี้มาแทนด้วยปลายๆเนี่ยเสียดสีน่าจะเป็นรองนะครับแต่ว่าเจ้าเพชรกล้าอย่าไปทะลึ่งบวกแล้วกันวันนี้ใช้จังหวะฝีมือ <coughs> วงในปั้มตีน่าจะลุ้นเอาชนะได้ปลายๆนะครับอ่ะคู่นี้ชอบไปที่เพชรกล้าอินโฟสไตล์นะครับนี่คือมวยชอบของผมวันนี้นะครับรายการศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรทางช่อง เจ เค สิบแปด นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามเพจของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ